สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่อง Crypto Stock Thailand ช่อง Style Podcast ที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับหุ้นไทย และวงการ cryptocurrency วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวหุ้น DELTA ให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกัน รบกวนเพื่อนๆ ช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ DELTA มาอีกแล้ว ตั้งแต่ถูกคัดออกจากการคำนวณดัชนี 50 และดัชนี 100 หุ้นบริษัท DELTA อิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยจำกัดมหาชน หรือ DELTA ถูกเทขายราคาปรับฐานลงอย่างต่อเนื่อง แต่สัปดาห์นี้มีแรงซื้อกลับเข้ามา ราคาพุ่งทะยานอีกครั้ง และไม่รู้ว่านักลงทุนกลุ่มไหนเข้ามาลาก DELTA ถูกตลาดหลักทรัพย์จับตาในความเคลื่อนไหวตลอด 2 ปีที่ผ่านมา เนื่องจากราคาหุ้นพุ่งทะยานโดยไม่มีปัจจัยสนับสนุน จนค่า P ต่อ E ratio ขึ้นไปแตะระดับ 100 เท่า มาตรการกำกับการซื้อขายของตลาดหลักทรัพย์ใช้ไม่ได้ผลกับหุ้น DELTA เพราะสยบความร้อนแรงของราคาไม่ได้ จนนำไปสู่การทบทวนหลักเกณฑ์ Free Float หรือสัดส่วนการถือหุ้นของผู้ถือหุ้นรายย่อย เพื่อพิจารณาที่จะนำเข้าคำนวณดัชนี 50 หรือดัชนี 100 และ DELTA ไม่อยู่ในเกณฑ์ที่จะเข้าสู่การคำนวณดัชนี 50 และดัชนี 100 จึงถูกตัดออกจากดัชนีทั้งสอง ซึ่งส่งผลกระทบต่อราคาหุ้น และราคาปรับตัวลงตั้งแต่ปลายปี 2564 จากระดับ 400 บาทเศษถอยมายืนแถว 300 บาทต้นๆ ก่อนจะถูกลากขึ้นมาในเกือบทะลุ 400 บาทเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ในช่วงที่ DELTA ถูกบรรจุในการคำนวณดัชนี 50 ยังพอทำความเข้าใจได้ว่าเหตุใดราคาหุ้นจึงพุ่งขึ้นแรง เพราะนักลงทุนรายใหญ่หรือต่างชาติ ซึ่งซื้อสัญญาซื้อขายล่วงหน้าดัชนี 50 ไว้ อาจลากหุ้น DELTA โดยหวังทำกำไรจากสัญญา SET50 ฟิวเจอร์ที่ซื้อรองหรือซื้อดัชนี SET50 ขึ้นเอาไว้ เพราะ DELTA มีน้ำหนักในการคำนวณดัชนี 50 ขณะที่ Free Float ต่ำ จำนวนหุ้นหมุนเวียนในตลาดมีน้อย จึงง่ายในการลากราคา และเคยลากขึ้นไปถึง 838 บาท เมื่อปลายปี 2563 เมื่อ DELTA หลุดจากการคำนวณดัชนี 50 แล้ว จึงไม่มีเหตุผลใดที่รายใหญ่หรือต่างชาติจะเข้ามาลากราคาหุ้น แต่ใครอยู่เบื้องหลังการเปิดเก็งกำไรหุ้นตัวนี้รอบใหม่ DELTA ถูกลากขึ้นไปยืนทรงตัวระดับ 450 บาท อยู่พักใหญ่ แต่ปลายปีที่ผ่านมาเริ่มปักหัวลง เพราะถูกถอดจากดัชนี 50 มีผลตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2565 โดยเมื่อวันที่ 28 มกราคม ราคาทรุดลงไปปิดที่ 339 บาท จนนักลงทุนมองว่า DELTA คงปิดฉากลงแล้ว และมีโอกาสร่วงลงไปต่ำกว่า 300 บาทอีกด้วย แต่เปิดตลาดสัปดาห์นี้ DELTA กลับดีดตัวขึ้นและราคาทะยานอย่างร้อนแรง 2 วันติด จนปิดตลาดเมื่อวันที่ 2 มกราคมที่ผ่านมา ราคาขยับขึ้นมาปิดที่ 390 บาท ท่ามกลางมูลค่าซื้อขายที่หนาแน่น และกลายเป็นหุ้นที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดประจำวัน โดยไม่มีปัจจัยสนับสนุนที่ชัดเจน รอบ 12 เดือนที่ผ่านมา DELTA เคยขึ้นไปสูงสุดที่ 720 บาท และต่ำสุดที่ 286 บาท ปัจจุบันมีค่าต่อ PE ratio 80 เท่า ซึ่งสูงกว่าค่า P ต่อ E ratio หุ้นในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นหุ้นบริษัทฮาน่า ไมโครอิเล็กทรอนิกส์ จำกัดมหาชน ที่มีค่า P ต่อ E ratio 25 เท่า หรือหุ้นบริษัท KCE อิเล็กทรอนิกส์ จำกัดมหาชน หรือ KCE ที่มีค่า P ต่อ E ratio 41 เท่า KCE เปิดรอบใหม่แล้วและคงไม่ใช่รายย่อยที่แห่เข้าไปไล่ราคา แต่น่าจะมีขาใหญ่ เจ้าประจำเข้ามาจุดพลุเก็งกำไร ลากราคาพุ่งขึ้นอย่างร้อนแรง ไม่แน่จริง ไม่เก่งจริง ไม่เร็วจริง อย่าริเข้าไปเสี่ยง DELTA เป็นอันเด็ดขาด เพราะเป็นหุ้นที่อันตรายและน่ากลัวมากๆ สำหรับนักลงทุนหุ้นที่เป็นแมลงเม่าไม่ใช่รายใหญ่ เพื่อนๆ มีความคิดเห็นยังไง เกี่ยวกับเนื้อหาข่าวของเราในวันนี้กันบ้างคะ พิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยค่ะ ทางช่อง Crypto Stock Thailand อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะ สำหรับข้อมูลในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณอัปเดตข่าวหุ้น DELTA จากผู้จัดการออนไลน์ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ